ติม
เทลหันมาหาพี่ก่อน ลุกมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวจะดูว่า ป้าจะสั่งอันนี้แล้วเทลบอกพี่เขาให้หน่อยนะว่าป้าจะเอาอันนี้อ่ะลุกขึ้นยืนมา
นี่ไง
หันมาเดี๋ยวจะชี้ให้ ป้าเอาไอติมรสนี้ หันมาดูดิ เอาไอติมรสนี้นะ
เดี๋ยวจะรับ
บอกพี่ให้หน่อยนะเอาไอติมรสนี้นะ
เนี่ย
เอง
แล้วพี่อ่ะพี่นู่น น้องน้องน้อง
เอาไอติมรสนี้ค่ะ ชี้ให้พี่ดิป้าเอาไอติมรสไหน เออก็ไอติมรสนี้ แล้วก็อันไหนอันไหนอีกขนมปังวัฟเฟิลวัฟเฟิลอันนี้ อันนี้ค่ะ
ไอติมแยกใช่ไหมคะลูกค้าแยกกับ
ต่อแยกกันมาก็ได้ค่ะหรือมาด้วยกันก็ได้
มาอย่างเงี้ย
โอเคโอเคยังสั่งแล้วนะ
ติม
สรุปแล้วเมื่อกี้เทลสั่งให
โอเคโอเคเหร้อ
ป้าอันไหนชี้ใหม่ชี้ดิ ชี้อันไหนที่ป้าสั่งเมื่อกี้
ผมยัง
ซื้อมันเลย
เอ้ยอันนี้ถูกต้องชี้ใหม่ชี้ใหม่ทีนึงได้ปะ
รอบนะ อย่างละสองนะ
ไม่ใช่ไอติมที่ป้าสั่งเมื่อกี้เอาไหนที่ให้เทลบอกให้อ่ะ
ผมไม่เอาแซลมอนแล้วนะไม่เอาแซลมอน เอาแซลมอนเหรอ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะ
เนี่ยกินแซลมอน
อันนี้เทลกินไปแล้วไง
สั่ง